การฟังธรรมนี้ก็เป็นประโยชน์มากส่วนหนึ่งเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะ ดังนั้นการฟังธรรมะท่านจึงให้ตั้งกายตั้งใจ ให้มั่นคงเป็นสมาธิ ในครั้งพุทธกาลนั้นฟังธรรม ให้เป็นสมาธิเพื่อรู้ธรรมะ บางท่านสาวกบางองค์ ได้ตรัสรู้ธรรมะในอาสนะที่นั่งนั้นก็มีอยู่มาก สถานที่นี้ เป็นที่สมควรที่จะทำ ในกรรมฐานที่นี่มาก ที่อาตมาที่มาพักอยู่นี่ คืนสองคืนมาแล้วนั้นรู้ว่าสถานที่นี้เป็นที่สำคัญมาก สถานที่ข้างนอก สงบแล้วยังสถานที่ข้างในคือจิตใจของเราเท่านั้น ดังนั้นพวกเราทั้งหลายมานี้ ให้ตั้งใจทุกคนถึงแม้ว่า มันจะสงบบ้างไม่สงบบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดา เพราะว่าเรา ทำไมจึงได้มารวมทำความสงบอยู่ที่นี่ อย่างนี้เราต้องรู้จัก เพราะจิตใจของเรายังไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ให้มีความสงบ จึงมาหาทำความสงบต่อ คือยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไร อะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันทำความทุกข์ให้เราอะไรมันทำความสงสัยให้เราอยู่ เหตุเราที่จะต้องมาทำความสงบระงับในที่นี้เพราะว่าจิตใจไม่สบาย จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่ระงับ วุ่นวาย สงสัย จึงมาณที่นี้ มิฉะนั้นวันนี้จึงตั้งใจฟังธรรมะ การฟังธรรมะ ของอาตมานั้น ให้ตั้งใจให้ดี อาตมานี่ก็ ชอบพูดแรงหน่อย ชอบพูดรุนแรงหน่อยเพราะนิสัยเป็นอย่างนี้ แต่จะพูดรุนแรงไปอย่างไรก็ตามเถอะ อาตมาก็ยังมีความเมตตาอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาอยู่นั่นเอง การพูดบางสิ่งบางอย่างนั่นขออภัยด้วยทุกๆคน เพราะว่าประเพณี เมืองไทยกับชาวตะวันตกนี้ มันไม่คล้ายกันมันคนละอย่างบางทีมันอาจที่ ไม่ค่อยสบายใจก็ได้ พูดรุนแรงหน่อยก็ดีนะมันจึงตื่นเต้น อย่างนั้นมันหลับเฉยมันไม่รู้อะไรมันนอนใจอยู่นั้นมันนิ่งอยู่มันไม่ลุกขึ้นมาฟังธรรมจิตใจเนี่ย การปฏิบัตินี้ก็มีหลายอย่างแต่มันก็มีอย่างเดียวเช่นว่าการปลูกต้นไม้ที่ได้รับผลนั้น บางทีก็ได้กินเร็วๆคือเอา ทาบกิ่งมันเลย อันนี้ก็เรียกว่า มันไม่ทนทาน อีกอย่างหนึ่งการปลูกต้นไม้เอาเมล็ดมันมาเพาะเดี๋ยวปลูกจากเมล็ดมันเลย อันนี้มีความแน่นหนาถาวรดีมาก ตามความจริงเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาทุกคน ตัวอาตมาเองก็เป็นอย่างนี้เมื่อไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไรนั้น ก็ไปนั่งทำกรรมฐานนั้นลำบากมาก จนร้องไห้ตั้งหลาย เวลาหลายครั้งเหมือนกัน บางอย่างมันคิดสูงไป บางอย่างมันคิดต่ำไปไม่ถึงความพอดีของมันเพราะว่าการปฏิบัติที่สงบนี้ไม่สูงและก็ไม่ต่ำ ถึงความพอดีแล้วก็มาเห็นญาติโยมทั้งหลายที่นี่ มันยุ่งมาก คือ ต่างคนต่างฝึกมาต่างคนต่างมีครูบาอาจารย์หลายเหลือเกิน แล้วก็มารวมทำนี่เกิดความสงสัยมาก และอาจารย์นั่นต้องทำอย่างนั้นอาจารย์นี่ต้องทำอย่างนี้ครูนั่นต้องทำอย่างนั้นนี่มานั่งที่ไหนทำเลยวุ่นไม่รู้จักว่าจะเอาไง ไม่รู้จักเนื้อจักตัวเลยมันเลยวุ่น มันหลายเกินไป มากเกินไป ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันเป็นหนึ่งได้สงสัยตลอดเวลา ฉะนั้นพวกเราอย่าคิดให้มันมาก คิดให้มันรู้จักในนี้ไม่รู้ ต้องทำให้จิตเราสงบซะก่อน ที่มันรู้ไม่ต้องคิด ไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เอง มันจึงเป็นปัญญาไอ้คิดนั้นไม่ใช่ปัญญานะ ไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่อยไม่รู้เรื่อง คิดอะไรยิ่งวุ่นวาย ฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายาม อย่าให้คิด อยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ให้ดูอย่างนั้น คิดมากๆไปก็ยิ่งน้ำตามันไหลออกด้วย ละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญา มิฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องให้หยุดคิด นั่งให้สงบ ให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิด เกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไป ถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิด แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิด เมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้น มีพร้อมทั้งความคิดมีพร้อมทั้งปัญญาเป็นคู่กันเลย ถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้น มันถึงยุ่ง อาตมาเองก็เป็นนักเถียงเหมือนกัน นักคิดมากเหมือนกัน เถียงในใจเถียงครูบาอาจารย์ ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจ เถียงถึงพระพุทธเจ้า ทุกอย่าง นี่ ก็เพราะเป็นอย่างนั้นฉะนั้น เป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้เรื่องอย่างนั้น คิดไปคิดมาก็ บางทีครูบาอาจารย์สอนก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย แล้วก็คิดวกกลับมาเอ๊ะตัวเราก็ เมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไร เมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์ แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้ อยู่คนเดียวคิดเอาก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ทุกข์ ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีก ไม่รู้จะไปที่ไหน จำเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อนทดลองดูก่อน อย่างนี้ต้องข่มจิตตรงอย่างนั้น วันนี้จึงมีโอกาส จะมาให้โอวาทโยม ง่ายๆ แต่มันง่ายแต่การพูดนะทำมันยากนะ เช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย บัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียว ฉะนั้น ปล่อยจิตของเรามาให้มันฟุ้งไปข้างขวา ข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง จะทำอะไรจะทำอันนี้จะทำจิตคืออนาปานสตินี่กำหนดศีรษะลงไป ไปหาปลายเท้า กำหนดแต่ปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีรษะ กำหนดศีรษะลงไป ดูด้วยสัญญาของเรา อันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อน แล้วก็นั่งกำหนด ว่า บัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูลมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมัน ให้มีความปล่อยวางอยู่ในด้วยลมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้ การกระทำนี้ให้เข้าใจว่าการกระทำด้วยการปล่อยวาง แต่มีความรู้สึกอยู่ ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออก สบายไม่ให้กดดัน ปล่อยตามธรรมชาติ สบายให้มันสบายให้คิดว่าธุระหน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ย ไอ้ความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไร และมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาบอกว่าหยุดหยุดไม่เอาทิ้ง นะมันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมัน ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์ เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามา กระทบกระทั่งรู้สึกเมื่อไรได้เป็นต้นรู้สึกในจิตของเราได้ปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วก็ช่างมันในเวลานั้นไม่ใช่ธุระหน้าที่ของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกำหนดลมเราดื้อเท่านั้น ให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกแล้วให้มันสบาย อย่าให้มันทุกข์พอมันสั้น ทุกข์พอมันยาว อย่าให้มันทุกข์ไม่ให้มันทุกข์ดูลมหายใจอย่าให้มีความกดดัน คืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้แล้วให้ปล่อย ตามสภาวะของมันอย่างนั้น ให้ถึงความสงบต่อไปก็มันจะจิตมันก็จะวาง ลมหายใจแล้วก็จะเบา เบาไป ผลที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไปจนกว่ากระทั่งลมปรากฏว่ามันไม่มีลม ในเวลานั้นก็จิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบา การเหน็ดเหนื่อยเลิกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้น นั่นเรียกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้ว นี่พูดถึงการกระทำในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเดียวนะ นี่พูดอย่างนี้ถ้าหากว่าจิตใจมันวุ่นวายมากนะ ก็ตั้งสติขึ้นสูดลมเข้ามันมากจนให้มันไม่มีที่เก็บ แล้วก็ปล่อยออกให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้ แล้วก็หายใจเข้ามาอีกสูดให้มันเต็ม แล้วก็ปล่อยออกไป3 ครั้ง ตั้งจิต ใหม่มีความสงบขึ้น ถ้ามีอารมณ์วุ่นวายก็ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้ง จะเดินจงกรมก็ตามจะนั่งสมาธิก็ตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดในตรงในที่สงบ ตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแล้วก็เดินต่อไป นั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างแต่ว่าอิริยาบถนั่งกับอิริยาบถเดินเท่านั้น บางทีจะสงสัยก็มีว่าต้องให้มีจิตมีผู้รู้แล้วก็ให้มีสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่างนะ ไอ้ความเป็นจริงนะผู้รู้นั่นนะสมมุติว่ามันเป็นจิตจ้ะ ไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่น ติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสติ สติตามดูจิต จิตเป็นผู้รู้ ไอ้ผู้รู้ที่นี่ไอ้อาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้น อย่าเผลอไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้ว แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่สงบแล้ว จิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบ เหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่ง ที่เอากรงมันใส่ไว้ในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียว ไก่ที่อยู่ในกรงนั้น ก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้น อาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรง ไอ้ความรู้สึก ของจิตนั้นที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นเราวุ่นวาย ถึงแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไร บางคนก็เมื่อมันมีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไร อย่างนี้ก็ผิดไป ไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบ รู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่รำคาญมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไร ตัวที่มันสำคัญก็คือตัวมันออกจากกรงไป เช่นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างเนี้ย ลืมไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้าน ไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวโน่นสารพัดอย่างนู่น บางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอ้าวอะไรตายไม่รู้เรื่องนี่ตัวสำคัญระวังให้ดีตัวนี้ ตัวนี้ตัวสำคัญมันออกจากกรงไปแล้วเนี่ยมันออกจากความสงบแล้ว ต้องระวังต้องให้มีสติเมื่อรู้เมื่อไรก็พยายาม ดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ดึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนแต่คือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี่เท่านั้นเองให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่ มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่แต่สมมติว่าที่ดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตเท่านี้ ก็สังเกตว่ามันไปโน่นมันไปความเป็นจริงมันไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงเนี้ย เราก็มีสติพรึบเข้ามาแล้วมันก็มาทันทีเลยมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เอง ให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิต จิตเราที่อยู่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไหมคือมีความรู้กับลม ติดต่อกันไม่ได้ขาดรู้ตลอดเวลาในเวลานั้นเรียกว่าจิตของเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้ลมอะไรมันไปที่ไหนนั่นเรียกว่าขาด ถ้าหากว่ารู้เมื่อไรมีลมแล้วก็มีจิต มีลมมีความรู้สึกสม่ำเสมอนี้ก็เรียกว่าอันนั้นอยู่กับเราแล้ว อันนี้พูดถึงอาการจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะ สติคือมันระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้ รู้ตัวกับอะไรกับลมอย่างนี้อย่างนี้อยู่ทำช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะ ปรากฏที่มันแบ่งกันอยู่อย่างนี้ ถ้าหากว่าเรารู้ตัวอยู่อย่างเนี้ย เรียกก็มันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้ที่คนมันยกไม้ยกวัตถุที่มันหนักๆอยู่สองคนเนี่ยหนักจนจะทนไม่ไหวอย่างเนี้ย เดี๋ยวแต่มีคนมีเมตตาอย่างปัญญามองเห็นอย่างปัญญาก็วิ่งเข้ามาช่วย เนี่ยอย่างนี้แต่มีสติมีสัมปชัญญะ รู้อยู่แล้วก็ปัญญาเกิดขึ้นมาตรงนี้ช่วยกัน มีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญา มันช่วยกันอย่างนี้ เมื่อมีปัญญาเข้ามาช่วยมันจะรู้จักอารมณ์เช่นมานั่งอาการจิตมันมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญา อารมณ์ผ่านเข้ามามันเกิดความรู้สึกขึ้น บัดนี้เราคิดถึงเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่โกหกหยุดเลิก ไอ้พรุ่งนี้เราจะไปที่โน่น เลิก ไม่เอา อันนี้เราคิดถึงคนนั้นไม่ใช่เลิกเลิกไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันทั้งนั้นไม่เอาอย่ามายุ่งเลยไม่แน่นอนของไม่แน่นอน ทำสมาธิอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นไม่แน่ไม่แน่ ทำสมาธิอย่างนี้มันจะรู้อย่างนั้นไม่แน่ไม่แน่ อาจารย์ฉันสอนมาไม่ต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เลิกในเวลานี้ อาจารย์นั่นไอ้พวกเซนบอกอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่อย่าพูดเลิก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 หมด หมดทุกอาจารย์อย่าเอามากวนในเวลานั้น ถ้ามันเลิกหมดแล้วมันจะเหลือตั้งแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาล้วนๆถ้าหากว่ามันอ่อนเมื่อไรเป็นต้นมันก็เกิดความสงสัยขึ้นมานะ อาจารย์นั่นสอนอย่างเลิกเลิกไม่เอา อาจารย์นั่นสอนไม่เอาอย่างนั้นเลิกเลิกเลิก ให้เหลือตั้งแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาเท่านั้นพยายามให้มีสติที่สุดตรงนี้นะ ต่อไปทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนตลอดเวลานั่นแหละเนี่ยมันจะได้เห็นตัวสติ เห็นตัวสติเห็นสัมปชัญญะ แล้วก็เห็นปัญญาแล้วก็เห็นตัวสมาธิเห็นไปหมดทุกอย่าง เมื่อเราเพ่งเข้าไปตรงนั้นสติเราก็จะเห็นได้สัมปชัญญะเราก็จะเห็นได้ สมาธิเราจะเห็นได้ปัญญาจะเห็นครบในที่นั่นเลย ไอ้แต่ที่มันจรมาข้างนอกเรียกว่าอารมณ์นั่นให้เรากันไว้มันจะเราจะชอบใจก็ตามเถอะว่าเลิกไม่แน่ ไม่ชอบใจก็ไม่แน่ มันเป็นนิวรณ์ทั้งนั้น ทั้งนั้นสิ่งทั้งหลายให้กวดให้มันเตียนหมดให้เหลือแต่สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสมาธิความตั้งใจมั่นปัญญารอบรู้อยู่นั่น ให้เข้าใจอย่างนี้